โรคเหามีอาการยังไงและใช้ยาอะไรในการรักษานะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปิดเทอมเนาะซึ่งเป็นช่วงแพร่ระบาดของโรคเหาเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กเนาะเด็กอนุบาลที่นอนรวมกันนะคะ จนถึงเด็กโตที่เล่นด้วยกันนะคะ อาการของเหาเนี่ยก็คือจะมีอาการคันบริเวณหนังศีรษะมากเนาะเนื่องจากว่าเหาเนี่ยค่ะจะไปวางไข่อยู่ที่โคนผมนะคะ จากไข่ฟักเป็นตัวเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบสี่ วันเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นระยะแพร่นะคะ จากคนนึงไปสู่อีกคนนึงได้เนาะถ้าหากว่าเราเกามากๆนะคะ จนติดเชื้อแบคทีเรียคือ เป็นแผลที่หนังศีรษะนะ อันนี้เราต้องรักษาเชื้อแบคทีเรียก่อนนะคะ ไม่ให้เกิดแผลก่อนเราถึงจะใช้ยารักษาเหาที่เป็นแชมพูรักษาเหาได้นะคะ วิธีการใช้แชมพูรักษาเหาเนาะก็อย่างแรกเลยอย่างที่บอกนะคะ หากว่าเราเจอแผลที่หนังศีรษะให้ทานยาฆ่าเชื้อทาทายาฆ่าเชื้อเพื่อให้แผลนั้นหายก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้แชมพูสระผมได้นะคะ แชมพูเนี่ยจะเป็นตัวยาคาร์บาริลหกมิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเวลา ซึ่งวิธีการใช้ยาแชมพูสระผมฆ่าเหาเนี่ยนะคะ เราจะต้อง สวมถุงมือเนาะไม่ว่าจะเป็นถุงมือพลาสติกหรือถุงมือยางก็ได้นะคะสระผมโดยสระผมเราสระผมปกติค่ะสระถึงโคนผมจนถึงปลายผมเลยนะคะ หมักทิ้งไว้เนี่ยห้านาทีนะคะ หลังจากที่เราสระครั้งแรกไปแล้วนะคะ อีก เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราควรจะสระอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ควรให้ยาเข้าทางหูทางตาจมูกปากเลยนะคะ เนื่องจากมันเป็นยาอันตรายใช้ภายนอกนะ หากว่าเราเผลอกลืนเข้าไปนะคะ อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะ ไม่ควรทำให้เราอาเจียนออกมานะ แล้วก็เอายาไปด้วยนะคะ หากว่าเราติดเหานะคะ ลองสำรวจคนในบ้านดูนะคะว่ามีเหาไข่เหาอยู่บนศีรษะเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องรักษาทุกคนนะคะ
ชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ